ต่อกันที่สาขา Transportation ครับ ผู้ชนะในสาขานี้ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ Thai Airways ครับ
เรามีทีมที่รวมตัวกันได้ดี ซึ่งตอนนี้มีอยู่ สี่ ท่านมาจาก Gen X Gen Millennium ซึ่งก็เป็นจุดแข็งซึ่งเราหาได้ยากมีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า ผสมกันอยู่ทั้งประสบการณ์ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะฟังเสียงข้างนอก ฟังเสียงลูกค้า ฟังเสียง Customer ซึ่งเข้ามา engage กับเราในโซเชียลช่องต่างๆนะฮะสิ่งที่เราพยายามจะทำเนี่ยคือเรื่องของการสร้าง Community Community คือว่ามีช่องทางเฉพาะเจาะจง ซึ่งคน consumer หรือว่า customer เนี่ยมีความสนใจในการที่อยากเข้ามาฟัง เข้ามารับรู้เข้ามาไลค์เราพยายามจะฟังเขามากขึ้น engage กับเขามากขึ้น แล้วก็ให้เขามากขึ้น อย่างเช่นมีมีรางวัลมาแจกในโซเชียลมีเดียต้องพยายามที่จะ respond กับลูกค้า แล้วก็พยายามมี feedback ในสิ่งที่ดีๆ ออกไปให้กับลูกค้านะครับ ใครที่ติดตามก็จะเข้าใจแล้วว่าตอนนี้เราเรามีเรามี benefit ให้ลูกค้าหรือ follower ซึ่งเข้ามาทุกเดือนอยู่แล้ว
สิ่งที่ฝ่ายเนี่ยค่ะพยายามทำภายใต้งบประมาณที่จำกัดนะนะคะ แล้วก็นำเสนอคอนเทนต์ขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เพื่อให้ follower แฟนเพจของเราอะค่ะ ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเที่ยวบินบริษัทนะคะ เรื่องของ Product and Service ของบริษัทต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ ดี ซี ของเอ่อฝ่ายช่างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ aircraft นะคะในการ maintenance
โซเชียลมีเดียเป็นอะไรที่เราก็จะต้องตามเทรนด์ตลอดเวลา แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ทำงานกันตลอด ตั้งแต่เช้ายันเย็นบางทีก็ถึงค่ำเพราะว่าบางครั้งมีอะไรให้โพสต์ มีอะไรให้ติดตาม มีอะไรให้เกาะกระแส เราก็ต้องเอ่อตามดูตรงนั้นนะคะ
ปี สองพันยี่สิบ เราติด หนึ่ง ใน ห้า นะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราถึงได้รับรางวัลที่ หนึ่ง
ทางฝ่ายสื่อสารตราผลิตภัณฑ์และการตลาดดิจิทัลนะครับ มีการวางแผนล่วงหน้าแล้วเราก็ดำเนินการตามแผนที่ทางฝ่ายได้วาง strategy เอาไว้นะครับ ทำให้ผลงานที่ออกมาเป็นที่น่าพอใจครับ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยมาก ๆ เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณ follower แล้วก็คนไลค์เพจทุก ๆ คนนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มี engagement ในโพสต์ของการบินไทยในทุก ๆ โพสต์ทั้งในทุกโซเชียลมีเดียขอฝากโซเชียลมีเดียของการบินไทยนะคะ ส่งกำลังใจมาให้กันเยอะ ๆ นะคะ ขอบคุณนะคะ